สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรนะคะ จะพาทุกคนมารู้จักลิ้นมังกรนะคะ ซึ่งลิ้นมังกรนี่มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ อย่างที่เห็นนี่ก็คือพันธุ์โลตัสหรือพันธุ์เจดีหยกนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นตรงกลางก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ข้างๆเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ หรือเขาเรียกว่าขอบทองนั่นเองนะคะ ส่วนทั้งหมดนี่นะคะที่เห็นสีเหลืองๆนี่ก็คือ Golden Flame นะคะ ลิ้นมังกร Golden Flame จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ใบก็สลับเขียวกับเหลืองนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นครีบปลาวาฬ ครีบปลาวาฬนี่ก็จะเป็นลิ้นมังกรอีกตัวหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เป็น อะบอเรสเซนต์ นะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าลิ้นมังกรนี่มันจะมีหน้าตาหลากหลายมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น ES849 นะคะ ซึ่งยังไม่แข็งแรงนะคะ ใบยังห่อนะคะ ใบเขาห่อนี่ อะบอเรสเซนต์ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นใบชำนะคะ ลิ้นมังกรสามารถขยายพันธุ์โดยใบชำได้นะคะ คือเด็ดใบแล้วก็เอามาปักในดินนะคะ นี่นะคะ Golden Flame ลิ้นมังกรนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติคายออกซิเจนตอนกลางคืนนะคะ ตรงข้ามกับไม้ทั่วไป ส่วนนี้ก็จะเป็นมินิโก มินิโกจะเป็นพันธุ์ใบกลมนะคะ นี่ก็จะเป็น อะบอเรสเซนต์ เช่นกันนะคะ นี่เราก็แทงยอดเขานะคะ เป็นเทคนิคทำให้เขาออกหน่อเร็วนะคะ สำหรับไม้ที่ไม่ค่อยให้หน่อนะคะ เราแทงยอดเขา เขาจะรู้สึกว่าเขาจะสูญพันธุ์แล้วอะค่ะ เขาก็จะรีบออกหน่อให้เราเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นการเลี้ยงในน้ำนะคะ ลิ้นมังกรสามารถปลูกเลี้ยงในน้ำได้นะคะ นี่ก็ไม่ได้ใช้ส่วนผสมอะไรเลยนะคะ ใช้แค่น้ำเปล่าแล้วก็หินนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการปลูกเลี้ยงในห้องนอนนะคะ แต่ว่ากลัวสิ่งที่มากับดินนะคะ ลิ้นมังกรนะคะ เขาฟอกอากาศได้ยังไงนะคะ ก็คือเขาจะคายออกซิเจนในตอนกลางคืนนะคะ ความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ เขาเป็นไม้ที่ทนต่อการอดน้ำมากๆเลยค่ะ บางทีเราอาจจะไม่รดน้ำเขาเป็นเดือนๆ บางชนิดเขาก็ยังสามารถอยู่ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ